สวัสดีครับ พี เอส ไฟฟ้า channel นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาซ่อมแอร์นะครับของมิตซูนะครับ อาการก็คือเปิดสักพักนะครับ คอยล์เย็นหยุดการทำงานนะครับ แล้วก็มีไฟกระพริบโชว์นะครับ เป็นโชว์ Error Code นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ นะครับ พอเปิดไปประมาณสัก สาม นาทีถึง ห้า นาทีนะครับ ตัวคอยล์เย็นก็หยุดการทำงานนะครับ แล้วก็ไฟจะกระพริบ สอง ครั้งนะครับ ตอนนี้ก็มันก็จะแสดงสถานะ Error Code นะครับ ว่ามันเกิดปัญหานะครับ เราก็ไปดูที่คู่มือนะครับว่า Error Code มันโชว์ว่าอะไรนะครับ ก็ Error Code แจ้งว่า สอง ครั้งนะครับ เกิดจากเซ็นเซอร์น้ำแข็งหรือเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิห้องนะครับ ก็คือตัวนี้ครับที่เราถอดออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดออกมาแล้วก็มาวัดค่าดูกันนะครับ ว่ายังใช้งานได้ไหมนะครับ แล้วก็ปรับมิเตอร์ไปที่ย่านโอห์มนะครับ แล้วก็วัดค่าดูนะครับ สังเกตมันจะขึ้น สามร้อยสามสิบ โอห์มนะครับ ถ้ามันขึ้นว่าโอห์มเนี่ยแสดงว่ามันเสียแล้วนะครับ วงจรภายในนี่มันอาจค่ามันอาจจะเพี้ยนแล้วก็ขาดกันไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราซื้อมาใหม่นะที่จะเอามาเปลี่ยนนะครับ ก็ดูซ็อกเก็ตอะไรให้มันตรงกันนะครับ รุ่นที่มันตรงกันให้ใช้ได้นะครับ นะครับ สังเกตว่าค่ามันจะเป็นแค่ เจ็ดจุดสี่หนึ่ง เค โอห์มนะครับ ค่าความต้านทานของแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็เลือกรุ่นให้ตรงนะครับ เราก็นำมาติดตั้งนะครับ ไว้ที่เดิมนะครับ มันจะอยู่ด้านข้างแผงคอยล์เย็นนะครับ ที่อยู่กับข้างแผงบอร์ดนะครับ ถ้าหันหน้าเข้ากำแพงเข้าตัวแอร์เราก็จะอยู่ฝั่งขวามือเรานะครับ มันจะมีช่องเสียบใส่อยู่นะครับ บริเวณมุมนี้ ส่วนแจ็คตัวนี้จะอยู่ด้านหน้านะครับ ก็จะเสียบเข้าที่แผงบอร์ดด้านหน้าหลังจากนั้นเราก็มาลองเปิดเทสการทำงานดูนะครับ ก็เปิดไปสักพักนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ คอยล์เย็นไม่ตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคอมแอร์ด้านหลังนะครับ
แล้ว กระแสอยู่ที่ สี่จุดห้า แอมป์
ก็เป็นแนวทางนะครับในการตรวจเช็คแล้วก็ซ่อมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ